สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kru Jai ใจดีนะคะ วันนี้ Kru Jai จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับว่านเศรษฐีเรือนนอกนะคะ ว่านเศรษฐีเรือนนอกนี้นะคะเป็นพืชที่มีแถบสีขาวแล้วก็ขอบใบเป็นสีเขียวนะคะ สวยงามมากนะคะ <coughs> เป็นไม้มงคลนะคะ เป็นไม้มงคล แล้ววิธีการปลูกนั้นนะคะเศรษฐีเรือนนอกเป็นพืชล้มลุกนะคะที่มีอายุหลายปีนะคะที่มีอายุหลายปีแล้วก็ลักษณะของทรงพุ่มจะเป็นทรงพุ่มสวยแล้วก็มีแตกกิ่งแตกก้านออกมานะคะแล้วเราสามารถนำหน่อนั้นไปปลูกได้นะคะไปขยายพันธุ์ได้ ลักษณะของเศรษฐีเรือนนอกลักษณะของดอกจะเป็นดอกสีขาวเล็กๆน่ารักนะคะ ดอกสีขาวเล็กๆน่ารักแล้วก็จะมีกลิ่นหอมนะคะสำหรับเศรษฐีเรือนนอกนะคะ เป็นพืชที่เราสามารถนำมาปลูกไว้บ้านเรือนนะคะที่เชื่อว่าเป็นพืชที่ เป็นว่านนะคะเป็นว่านมงคลเป็นไม้มงคลที่เชื่อในการเสริม โชคเสริมลาภนะคะยังจัดเป็นว่านอีกชนิดหนึ่งก็คือว่าเป็นพวก เมตตามหานิยมนะคะเป็นว่านป้องกันภัยเป็นว่านเสริมสิริมงคลนะคะ ใช้ปลูกเป็นไม้มงคลแล้วก็ไม้ประดับเนื่องจากว่าใบของเขาเนี่ยก็จะอย่างที่บอกนะคะก็คือจะเรียวยาวแล้วก็ แถบสีขาวสีเขียวสวยงามทีเดียวนะคะปลูกในกระถางเป็นไม้ฟอกอากาศได้ด้วยนะคะในอาคารบ้านเรือนนะคะ เป็นว่านที่เป็นมงคลนะคะอย่างชื่อเขานะคะก็คือเศรษฐีเรือนนอกนะคะ เศรษฐีเรือนนอกนะคะ อันนี้ก็คือ เราสามารถปลูกได้ง่ายๆนะคะขยายพันธุ์ได้ง่ายๆเลยนะคะสำหรับเศรษฐีเรือนนอกนะคะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณ ช่องพี่บุญมีคุชิตานะคะถ่ายเศรษฐีเรือนนอกจากเมืองไทยมาให้ ช่อง Kru Jai ใจดีแล้วก็ Kru Jai ก็ได้เพิ่ม เปรียบเทียบระหว่างเศรษฐีเรือนนอกในออสเตรเลียกับเศรษฐีเรือนนอกของเมืองอุบลนะคะของช่องพี่บุญมีคุชิตานะคะ ลักษณะความแตกต่างก็คือ ที่ Kru Jai ปลูกที่เนี่ยนะคะประเทศออสเตรเลียก็จะมีใบเล็กกว่าของพี่บุญมีนะคะ จะมีใบเล็กกว่ากัน ลักษณะเด่นของเขานะคะ ก็คือเป็นว่านมงคลค่ะเพื่อนๆจ๋าเป็นว่านมงคลแล้วปลูกแล้วก็ได้ความเชื่อได้ความสบายใจนะคะ เขาจะเป็นพุ่มออกมาด้านนอกกระถางนะคะ สวยงามเลยนะคะ เป็นพุ่มออกมาสวยงาม ริ้วใบเขามีเสน่ห์นะคะ เป็นว่านเมตตามหานิยมด้วยฟอกอากาศในอาคารบ้านเรือนได้ด้วยนะคะ ความแตกต่างก็คือของพี่บุญมีนั้นจะปลูกใส่ในกระถาง แล้วก็จะเป็นพุ่มใหญ่ใบใหญ่เรียวยาวนะคะ แต่ของ Kru Jai นั้นจะปลูกใส่แขวนไว้นะคะ เป็นแขวนไว้ ลักษณะของใบก็จะแตกต่างกันไปนะคะ อาจจะด้วยการบำรุงหรือดินนะคะ ที่นี่ก็จะแห้งแล้งหน่อยนะคะ ก็จะใบเรียวเล็กกว่านะคะ ของออสเตรเลียนะคะ อันนี้จะเป็นใบใหญ่นี่คือมาจากเมืองไทยนะคะ แต่ที่ Kru Jai ปลูกที่นี่นะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋าเนี่ย อันนี้ Kru Jai ปลูกที่นี่ก็คือจะมีเรียวใบที่เล็กกว่านะคะ เรียวใบเล็กกว่า แล้วส่วนที่เป็นสีขาวนั้นจะมากกว่า แล้วเขียวก็จะไม่เขียวเข้ม เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้แดดนะคะ ไม่ค่อยได้แดด เนี่ยนะคะ เขาก็จะเป็นพุ่มออกมาสวยงามนะคะ พุ่มออกมาตรงนอกกระถางสวยงามเหมือนกันนะคะ อันนี้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือที่ออสเตรเลียนะคะ อันนี้ สวยงาม เป็นว่านที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นว่านเสน่ห์มหานิยมนะคะ เป็นมงคลสำหรับคนปลูกนะคะ มีความเชื่อว่าจะให้โชคให้ลาภนะคะ เสริมมงคลสำหรับบ้านเรือนนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือการขยายพันธุ์ก็เหมือนกันเลยนะคะ ง่ายๆนะคะ นี่นะคะ ค่ะเพื่อนๆสำหรับในต่างประเทศนั้นเรียกว่านเศรษฐีเรือนนอกว่า spider plant หรือว่าต้นแมงมุมนะคะ หรือว่า Airplane plant หรือว่าต้นเครื่องบินนะคะ เพราะว่าเขาออกมาเจริญเติบโตอยู่ข้างนอกนะคะ ตามกิ่งก้านของเขานะคะ ลักษณะ spider plant เนี่ยก็คือเป็นการเรียกลักษณะของต้นที่เขาออกมาข้างนอกกระถางนะคะ เพื่อนๆจ๋า พลิ้วออกมาข้างนอกกระถางนะคะ ก็คือกิ่งที่เขาแตกออกมาข้างนอกกระถางนั่นแหละก็คือ Airplane plant หรือ spider plant นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือ Kru Jai ขอฝากเหมือนกับเครื่องบินที่บินลงอะค่ะ เหมือนเครื่องบินที่บินลงอะเขาจึงเรียกว่า Airplane plant นะคะ ค่ะเพื่อนๆจ๋า Kru Jai ขอฝากคลิป ต้นเศรษฐีเรือนนอก Spider Plant หรือ Airplane Plant นะคะ ไว้ให้เพื่อนๆชมเป็นกำลังแรงใจให้ Kru Jai นะคะ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kru Jai ด้วยนะคะ ช่องน้อยๆของ Kru Jai รักเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆจ๋าบ๊าย